ก็ร้อยกว่าคนนะคะ ต้องขอบคุณน้องกันค่ะน้องกันก็เป็นเป็นคนต้นคิดแล้วก็เตรียมงานเห็นบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว โทรหาทุกคน โทรหาพี่บอย โทรหาทุกคนด้วยตัวเองหมด ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ ก็ไม่เคยไม่เคยจริงๆปกติไม่ได้จัดงานวันเกิดกันเลย ก็จะไปกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดช่วงไหนทำงานอยู่กองถ่ายอะไรก็เราก็อยู่ในกองถ่ายอะไรเงี้ยไม่เคยแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนี้แต่แบบคือ เท่าที่ทราบคือน้องกันเขาบอกว่าเออแม่หกสิบแล้วก็เลยบอกเนี่ยเขาก็เลยรู้กันทั้งบางเลยเนี่ย ไปไหนก็อู้แซยิดแล้วเหรอคะ เออแล้วก็บอกไม่เป็นไรก็เขาบอกเออก็อยากให้แม่แบบ มีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยมันแบบว่าเออมันเป็นแบบเลขที่ดีอะไรเงี้ยพี่นกชายอ่ะไปตามอาแจ๊ดมาได้แจ๊สสยามซึ่งเป็นผู้กำกับคนแรกที่นกทำงานด้วย เห็นนกแต่อายุสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่งได้เจอแกอะไรเงี้ยเนี่ยก็ก็เซอร์ไพรส์แล้วแล้วก็หลาย ๆ คนพี่ๆหลาย ๆ คนที่ตั้งแต่เข้าวงการโดยเฉพาะแบบวงการแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพิ่งได้เจอ แล้วก็ น้องกันเซอร์ไพรส์ด้วยการร้องเพลงให้ ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้ แบบตลกมากเลยแล้วทุกคนก็เซอร์ไพรส์ทั้งงาน เพราะว่าเขาก็ไปแอบร้องคุณบอกว่า เฮ้ยทำไมร้องดีขนาดนี้ไม่เคยบอกผมอะไรเงี้ย <laughs> ก็ไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์แบบสำคัญที่สุดแล้วค่ะตรงนั้น